ด่วน เศรษฐางานเข้าแล้ว วันที่ เจ็ด สิงหาคม นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ได้กล่าวภายหลังการเข้ายื่นหนังสือต่อนายดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรม สมาชิกวุฒิสภาในฐานะของรองประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมือง และการมีส่วนร่วมของประชาชน วุฒิสภา โดยสืบเนื่องจากรัฐบาลใหม่ยังไม่มี เพราะต้องให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีก่อน ซึ่งคนแรกก็คือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล เกิดปัญหาไม่ได้รับเสียงมากเพียงพอ ที่ประชุมรัฐสภาก็มีมติ เป็นญัตติเดิมที่ถูกตีตกหรือไม่ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งหากเสนอชื่อครั้งต่อไปคงจะเป็นนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย แต่ศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน กรณีของนายพิธาไว้ และยังไม่มีคำสั่งใดออกมา จนทำให้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภา สั่งเลื่อนการประชุมรัฐสภาออกไป เมื่อเห็นวาระการประชุมของสวมีวาระเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่เหมาะจะนำข้อมูลกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองได้กล่าวอ้าง นายเศรษฐาว่าอาจมีลักษณะไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ สี่ คือต้องมีความสุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ ในกรณีที่มีการซื้อขายที่ดินแปลงหนึ่งตามที่ปรากฏในข่าว นายเรืองไกรกล่าวว่าหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่โดยตรงก็คือกมธ.แต่เนื่องจากในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรยังไม่มี จึงมายื่นต่อกมธ.วุฒิสภาให้ทำหน้าที่แทน ซึ่งข้อเท็จจริงก็ต้องเสาะหาตามอำนาจของกมธ.ก็คือ หากว่าที่นายกรัฐมนตรีมีข้อกล่าวอ้างเช่นนี้ ควรจะตรวจสอบดังนี้ หนึ่ง ขอเอกสารจากนายชูวิทย์ สอง ขอเอกสารจากบริษัทแสนสิริ ที่เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ทั้งหมด สาม เชิญเจ้าหน้าที่กรมที่ดินที่รับจดนิติกรรม และเชิญเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรมาให้ความเห็นว่าเป็นการวางแผนภาษี หลบเลี่ยงภาษี หรือเป็นการหนีภาษีหรือไม่ ขณะเดียวกันต้องเชิญทางผู้ขายด้วย ต้องฟังความให้ครบด้าน และได้ข้อมูลครบถ้วนรอบด้าน ในเวลาที่เหลืออีกสิบกว่าวัน นายดิเรกฤทธิ์กล่าวหลังจากที่รับหนังสือจากนายเรืองไกรว่า จะนำไปเสนอต่อกมธ.พัฒนาการเมือง และกมธ.คณะอื่นๆของสว โดยถึงที่ประชุมรัฐสภาต่อไป พร้อมกับย้ำว่าสวมีหน้าที่โดยตรงที่จะใช้วิจารณญาณในการร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้ ร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งในบรรทัดฐานของการทำหน้าที่คัดเลือกผู้นำองค์กรคนสำคัญ ทั้งศาลและองค์กรอิสระ รวมทั้งนายกรัฐมนตรี ต้องคำนึงถึงจริยธรรม ความประพฤติ ซื่อสัตย์สุจริต ประกอบด้วยคุณสมบัติต่างๆ ที่ปรากฏไว้ในรัฐธรรมนูญด้วย โดยจะรวบรวมข้อเท็จจริง และเชิญผู้เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูล เพื่อประกอบการพิจารณาต่อไป